GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก
GuSu Land ดินแดนแห่งความรักสวัสดีค่ะ Breaking News ในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ เรื่องราวที่สร้างความไม่สบายใจ เราอยู่ที่ไทยเราก็ได้แต่มองตาปริบๆนะคะสำหรับเรื่องราวของหวังอี้ป๋อกับการถูกก่อกวนมาเป็นระยะเวลานานมากๆ จะเรียกได้ว่ายิ่งดังมากขึ้นก็ยิ่งถูกรบกวนมากยิ่งขึ้น จากเหล่าบรรดาซาแซง ตามติดชีวิตส่วนตัวและนำมาเผยแพร่นะคะ แล้วก็ไปล้วงข้อมูลต่างๆของเขา นี่ถือว่าเป็นอะไรที่แย่มากๆ ช่วง 12 นาฬิกากับอีก 51 นาทีวันนี้ค่ะ ต้นสังกัดหวังอี้ป๋อนะคะ YH Entertainment เย่หัว ก็ได้มีแถลงการออกมาเลยนะคะว่าเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยคุณหวังอี้ป๋อศิลปินของเรา ของบริษัทเราเนี่ยได้รับความเดือดร้อนจากการรบกวน ในการใช้ชีวิตส่วนตัวจากซาแซง ส่งผลกระทบร้ายแรงต่อหน้าที่การงาน แม้แต่ชีวิตประจำวันของครอบครัวและก็เพื่อนๆ รวมถึงความสงบเรียบร้อยในสังคม ในระหว่างถ่ายทำที่กองถ่ายเนี่ยก็ไปนั่งรอที่โรงแรม พร้อมทั้งจ้างคนจำนวนมากเพื่อบุกฝ่าเข้าไปในกองถ่าย ส่งผลกระทบอย่างมากต่อการถ่ายทำของทีมงาน หลังจากได้รับการอบรมตักเตือนจากตำรวจก็ยังคงมีพฤติกรรมที่ร้ายแรงเช่นเดิม หลายครั้งที่พวกเขานั้นได้รบกวนที่บ้านพ่อแม่และเพื่อนของหวังอี้ป๋อ มีการรุมศิลปินในที่สาธารณะ การติดตามไปบนเครื่องบินและไล่ตามรถอยู่หลายครั้ง ก่อปัญหาในห้องโดยสารที่รบกวนความสงบเรียบร้อยของสังคม และมีพฤติกรรมที่เลวร้าย พฤติกรรมที่เลวร้ายที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นนั้นเป็นการล้ำเส้นขีดจำกัดของทางบริษัทของเราและหวังอี้ป๋อเข้าข่ายการละเมิดสิทธิความเป็นส่วนตัวของคุณหวังอี้ป๋อและส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยส่วนบุคคลอย่างร้ายแรง พวกเราจึงขอเรียกร้องดังนี้ นี่เขาก็เรียกร้องเลยนะคะหนักใจแทนต้นสังกัดจริงๆค่ะ ไม่รู้จะทำยังไงดีหนักใจแทนหวังอี้ป๋อกับบรรดาซาแซง ช่วงเรียกร้องนะคะก็บอกว่าต่อต้านการแสวงหาข้อมูล การติดตามศิลปินผ่านช่องทางที่ไม่ถูกต้องอย่างเด็ดขาด เช่นการตามข้อมูลการเดินทางของศิลปิน รวมถึงพฤติกรรมทุกอย่างที่อาจจะเป็นการรบกวนความสงบเรียบร้อยของสังคม โดยเฉพาะการติดตามบนเครื่องบิน การไล่ตามรถ การดักรอที่โรงแรม การบุกเข้าไปในกองถ่าย และการเผยแพร่วิดีโอที่เป็นการแอบถ่าย เข้าพักโรงแรมเพื่อการติดตาม รวมถึงการติดตามการเดินทางส่วนตัวของศิลปินและครอบครัว และเพื่อนๆ ซึ่งเป็นการสะกดรอยตามและเป็นพฤติกรรมการก่อกวน ช่วงท้ายก็บอกขอบคุณสำหรับการให้ความสนใจและความรักที่มีต่อคุณหวังอี้ป๋อให้พวกเรามาร่วมพยายามไปด้วยกันทำสิ่งดีๆเพื่อสังคมให้มากขึ้น น่าเห็นใจจริงๆนะคะหวังอี้ป๋อโดนรบกวนแบบรอบด้านจริงๆ ตัวเองไม่พอนะคะไปครอบครัวไปถึงเพื่อนๆด้วย ชีวิตส่วนตัวเนี่ยไม่เหลือเลยจริงๆนะคะ ซาแซงตามติดตลอด เข้าออกโรงแรมกี่โมงกี่โมง ถ่ายคลิปเอาไว้หมด เผยแพร่หมด เป็นสิ่งที่หวังอี้ป๋ออึดอัดมากๆ หวังอี้ป๋อขอหลายครั้งแล้วนะคะว่าอย่าตามเขา อย่าไปคอยแอบถ่ายเขาว่าเข้ากี่โมงออกกี่โมงเขาจะไปไหน เขาจะทำอะไรคือปล่อยเขาบ้าง แต่นี่ไม่เลยนะคะ ยิ่งติดตามหนัก อย่างตอนกลับมาจากอเมริกานะคะ กลับมาจาก LA ที่เราเห็นเจอรุมนะคะที่ airport ความปลอดภัยเนี่ยก็ลดน้อยลงทุกวัน น่าเห็นใจมากๆเลยนะคะ เราก็หวังว่าเหตุการณ์มันจะดีขึ้นค่ะ หวังว่ามันจะไม่ ร้ายแรงมากขึ้นไปยิ่งกว่านี้ บริษัทก็ได้เรียกร้องมานะคะว่าเขาต่อต้านเลยสำหรับการแสวงหาข้อมูล การติดตามศิลปินในช่องทางที่มันไม่ถูกต้องส่งความห่วงใยด้วยนะคะหวังอี้ป๋อค่ะ นี่ก็เป็นจากต้นสังกัดนะคะ YH Entertainment เราก็จะเห็นอยู่ตลอดนะคะ เวลาที่คุณตู้หัวเนี่ยอัปเดตอะไรในเว็บแฟนคลับหวังอี้ป๋อนะคะจะไปเรียกร้องเลย ให้ดูแลความปลอดภัยของหวังอี้ป๋อด้วย ให้จัดการกับกลุ่มซาแซงที่รบกวน จัดบอดี้การ์ดอะไรประมาณนี้นะเยอะไปหมด ก็คือแฟนคลับจริงๆที่รักหวังอี้ป๋อเขาจะไม่เข้าไปใกล้ๆเขาก็จะรู้เว้นระยะห่าง ถ่ายภาพก็จะใช้วิธีแบบซูมเอาอะไรประมาณนี้ ส่วนซาแซงค่ะ ก็ทำยังไงก็ได้ที่จะได้เข้าใกล้ตัวทำยังไงก็ได้ที่จะได้ข้อมูลมาปล่อยต่อ ถึงขนาดจ้างกลุ่มคนเลยนะคะ จ้างคนเข้าไปกองถ่าย ขนาดนั้นเลย แล้วมาถึงช่วงของวันนี้บ้างค่ะหวังอี้ป๋ออยู่ที่งานของชุนเจิ้น ชุนเจิ้น fan meeting นะคะ วันนี้สวมชุดสีฟ้าอ่อนๆค่ะหล่อน่ารักมากๆพบปะแฟนๆค่ะ มีเล่นเกม อย่างที่เราเห็นค่ะเล่นจานร่อนหล่อใสนะคะแฟนๆไปเยอะมากๆสำหรับในช่วงของวันนี้ ก็ถือว่าเป็นการพบปะแฟนๆนะคะ ในแบบนี้หวังอี้ป๋อยิ้มแย้มอยู่แล้ว เต็มใจอย่างที่สุดอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นการเจอกันแบบที่ถูกที่ถูกทาง ไม่ใช่ไปดักเข้าตามโรงแรมอะไรแบบนี้นะคะ เจอกันในแฟนมีตแบบนี้หวังอี้ป๋อก็เต็มที่ ก็เป็นบรรยากาศที่สนุกๆค่ะในวันนี้ก็ดีใจกับแม่จีนด้วย แฟนคลับก็ไปที่งานกันเยอะมากจริงๆสำหรับชุนเจิ้นนะคะ brand meeting เราขอแสดงความดีใจด้วยนะสำหรับหนังเรื่อง Born to Fly ค่ะ ตอนนี้ยอด Box Office ค่ะ สะสมอยู่ที่ 800 ล้านหยวนแล้ว 8545 นะคะ 4,500 ล้านบาทสำหรับที่ประเทศจีน ขอแสดงความดีใจด้วยค่ะนักบินทดสอบเลยวีค่ะ ทะลุ 800 ล้านหยวนแล้ว นิดเดียวก็จะพันล้านหยวน ไว้ปอวันนี้ก็อัปเดต account ไวปอด้วยนะคะสำหรับโฆษณาชุนเจิ้นสวมเสื้อสีฟ้าสดใสมากๆ ท้องฟ้าสายลมนะคะไปตั้งแคมป์สูดอากาศออกไปสัมผัสเพื่อค้นหาความบริสุทธิ์ที่แท้จริงกับชุนเจิ้นหลายๆคนเห็นโฆษณานี้แล้วก็อยากจะไปตั้งแคมป์กับหวังอี้ป๋อเลย แล้วขอแสดงความดีใจกับหวังอี้ป๋อด้วยนะคะสำหรับผลงานที่มีชื่อเข้าชิงรางวัลค่ะ Magnolia Award ในงานเซี่ยงไฮ้ TV Festival ครั้งที่ 28 ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะสำหรับ Best TV Series ค่ะ Fate Migrate หวังอี้ป๋อก็ร่วมแสดงด้วยในตอน Choice ค่ะทางเลือกบทบาทเจียงเซียนอินแล้วในจากนั้นค่ะ Best Variety Program รายการ Sweden of China ซีซั่นที่ 5 ขอให้ได้รับรางวัลค่ะ
I was born to love you.
วันนี้เข้าไวปอก็ต้องวีสโลไปเลยข้างหนึ่งนะคะเจอเซียวจ้านะจันเกอร์หล่อสดใสมากๆเลยนะคะวันนี้เสื้อสีชมพูสับลิ่วเซินนะคะเป็น opening screen ของเวยปอแบมเปิดเข้าไปเจอมันก็วีสโลไปเลยข้างหนึ่งค่ะดีใจมากๆ แล้วเซียวจ้าก็มีอัปเดตด้วยสำหรับ account เวยปอในช่วงของวันนี้ค่ะโฆษณาลิ่วเซินนั่นเองเซียวจ้าบอกว่าร่วมกับลิ่วเซินสัมผัสช่วงเวลาที่สุดแสนจะเท่และมหัศจรรย์ได้ทุกที่ทุกเวลาทุกช่วงเวลามหัศจรรย์แล้วก็เย็นสดชื่นนะครับหล่อมากๆเลยนะเสี่ยวจ้านท่ามกลางธรรมชาติสำหรับผลิตภัณฑ์ของลิ่วเซินค่ะ เป็นโฆษณาใหม่เราขอแสดงความดีใจกับเสี่ยวจ้านด้วยนะคะฐานะของหนึ่งในนักแสดงค่ะ ทีม A Dream และ Dream ของหยางหัวดราม่า เซียวจ้านรับบทบาทคนไข้หมายเลข 5 เซียวจ้านร่วมแสดงละครเวทีเรื่องนี้ในระยะเวลาที่ยาวนานมากๆ แล้วก็ประทับใจคนดูสำหรับคะแนนที่โตป้านนะคะ ก็ได้คะแนนสูงถึง 9.3 จากผู้ที่ร่วมให้คะแนนเกือบ 20,000 คน ที่สุดไปเลยนะคะเกือบเต็ม 10 ขอแสดงความดีใจกับเซียวจ้านด้วยนะคะแล้วก็ทีมงานทุกท่านเลยค่ะ ของอย่างหัวดราม่าเซียวจ้านของเรานะคะบทบาทคนไข้หมายเลข 5 ค่ะเซียวจ้านซีโอช่วงเมื่อวานนี้ก็อัพภาพเซียวจ้านด้วยค่ะหล่อมากๆสำหรับ YSL Beauty บอกว่าติดตาม Global Brand Spokesperson YSL Beauty เซียวจ้านเพื่อสำรวจและแก้ปัญหาสูงสุดในการฟื้นฟูผิว หลังจากที่เราตื่นนอนแล้วจาก YSL หล่อจัดทุกรูปภาพจริงๆนะสำหรับเซียวจ้านค่ะรวมถึงแบรนด์ NARS ด้วย นี่ก็ส่งภาพเหมือนกันนะเซียวจ้านในฐานะของ Global Brand Spokesperson ค่ะ ก็เป็นคอลเลคชันแป้งนะคะ ที่ช่วยปรับผิวหน้าให้กระจ่างใสสำหรับแบรนด์ YSL ค่ะกับคลิปนี้ก็เป็นรีวิวผู้ใช้จริงนะคะ
颜值高。
คือเซียวจ้านนั่นเอง ในฐานะของ YSL Skincare Global Brand Ambassador ก็มีคำถามด้วยนะคะสำหรับ
用完第二天 早上 觉得皮肤的状态挺好的。还有就是
Pure Shot Night Reboot Serum สำหรับความประทับใจเซียวจ้านบอกว่าความประทับใจแรกคือแพ็กเกจสวยมากๆ
吸收特别快，用着很舒服。我建议
ในตอนที่ใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้างเซียวจ้านบอกว่าหลังจากใช้แล้ววันรุ่งขึ้นก็รู้สึกว่าสภาพผิวนั้นดูดีเลย
颜值高。用完第二天早上觉得皮肤的状态挺好的。
ส่วนอย่างอื่นก็คือเนื้อซีรั่มซึมซาบเข้าผิวได้เร็ว
还有就是吸收特别快，
ใช้แล้วก็รู้สึกว่าสบาย
用着很舒服。
เซียวจ้านบอกว่าก็ขอแนะนำให้ทุกคนนั้นลองใช้ดูนี่เป็นรีวิวจากเซียวจ้านนะคะ
我建议大家都可以试试看。
ผู้ใช้จริง ในฐานะของ Global Brand Ambassador เซียวจ้านของ YSL Skincare ขอบคุณพี่น้องสำหรับการติดตามรับชมข่าวคราวในช่วงบ่ายๆของวันนี้นะคะ ส่วนขอโทษได้โปรดอย่าหยุดรักผมนะคะ วันนี้ก็อัพดึกนิดนึง พี่น้องตื่นมาดูวันพรุ่งนี้ก็ได้นะคะ แต่แวมบอกว่าแวมจะอัพวันนี้แวมก็จะอัพวันนี้ แล้วก็ส่วนในช่วงของวันพรุ่งนี้เนี่ยช่วงเช้าก็มาติดตามได้สำหรับคนที่อาจจะไม่นอนดึก Love Me If You Can นะคะ EP ที่ 4 ขอโทษได้โปรดอย่าหยุดรักผม ขอบคุณพี่น้องทุกคนสำหรับช่วงบ่ายวันนี้นะคะ และขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขมากๆ และขอพระเจ้าอวยพรนะคะ สวัสดีค่ะ